สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันมาด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ 1 ตุลาคม ก็เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน เจ้านี้ก็เป็นแนวทางลานนาบนล่าง2ตัว ฝากมา 89 นะ 89 ฝากมา2ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อไปครับเจ้านี้เอ้ยเจ้านี้ก็ฝากมาแนวทาง ฝากมา4ตัว 9012 9012 อดีตที่แล้ว 0123 ก็ 1,100 1,200 แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา 9012 ต่อมาเลย เจ้านี้สุดจัดปลัดบอกแนวทาง 10 หน่วยบนล่าง ฝากมา 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ฝากมา 5 ตัวเป็นแนวทางก็ขอบคุณอย่างมากเลย ไปต่อการเจ้านี้ครับนะ ดับล่างอินทรเทวนคร ฝากมาดับ 9 นะ ฝากมาดับ 9 ตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับ 2 แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับ 9 นะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปันต่อมาเลยเจ้านี้ aking ฝากมา 4 ชุดนะ 962 9 72 862 872 ฝากมา 4 ชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลย aking เจ้าของข้อมูล ต่อไปครับ เจ้านี้แต้มโชนแต้มโชน รอสอนออดีตที่แล้วหลุดนะ อดีตที่แล้วก็ เต็มหนึ่งหลุด ในตอนใหม่นี้ก็ฝากมาเต็ม0เต็ม3เต็ม5เต็ม6ฝากมาเต็ม0เต็ม3เต็ม5เต็ม6ฝากมา4ตัว4เต็ม อดีตที่แล้วหลุดต่อไปเจ้านี้ XJ ล่างตัวเดียวฝากมา2ตัวเดียวครับท่านฝากมา2ตัวเดียวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็ฝากมา6นะแนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา2ตัวเดียวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมาก ท่านผู้ชมวันนี้ก็วันที่19แล้วครับนะขอบคุณมาก ต่อมาเลยเจ้านี้ก็ฝากมาเลขประจำวันอาทิตย์ฝากมาคู่80 30 50 60 69 83 35 56 09 85 36 59 86 39 89เนาะ ก็ฝากมาหลายชุด ประจำวันอาทิตย์นะ1ตุลาก็ตรงกับวันอาทิตย์ มาต่ออีกหนึ่งใบสุดจัดปลัดบอก เด่นบนล่าง159 159นะ ฝากมา3ตัวเป็นแนวทาง เด่นบนล่าง ก็ ขอบคุณอย่างมากเช่นกันสำหรับแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อมาเลยเจ้านี้ครับชู้ม.กอ.กิตติฝากมา036นะ เด่นล่าง เด่นเต็มสอนอบนเต็ม0เต็ม3เน้นเต็ม0จับคู่0091 283 746 55นะท่าน ขอบคุณอย่างมากเลยต่อมาเลยเจ้านี้หน่วยบุญ ฝากมา457นะ457ฝากมา3ตัวเป็นแนวทาง ก็ เป็นแนวทางหน่วยบุญ อดีตที่แล้วก็ฝากมาผ่านนะท่าน2ฝั่งโชนเนาะ2ฝั่งโชนหน่วย ต่อมาเลยเจ้านี้ครับมิดนะฝากมา10หน่วยบน5678 5678ฝากมา4ตัวนะเจ้ามิตรก็ฝากมา เป็นแนวทาง4ตัว10หน่วยบนใบที่1ใบนี้ก็ฝากมาว่าเป็นใบที่1ต่อไปครับใบนี้เนาะเด่นล่าง ตัวเดียว เจ้านี้ก็ฝากมา9ตัวเดียว ฝากมา9ตัวเดียวอดีตที่แล้วก็ฝากมา6ตัวเดียว แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา9ตัวเดียว ก็เป็นแนวทาง10หน่วยล่าง ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อมาเลยเจ้านี้110หน่วย110หน่วยตัวเดียว เจ้าของแนวทางก็ฝากมา6ตัวเดียวนะ ฝากมา6ตัวเดียวอดีตที่แล้วก็ฝากมา2แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา6 1ตัว เป็นแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ครับนะก็ฝากมา10หน่วยบนนะฝากมา4ตัว0169 0169นะ อดีตที่แล้ว0172แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา0169ฝากมา4ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยต่อไปครับเจ้านี้ คู่ตดโบนนะเจ้านี้ก็ฝากมา012060 032161 072667 082768 092969นะ ก็ฝากมารวม15คู่ เป็นแนวทางต่อไปเจ้านี้ ใบนี้ก็อสามารถเนาะฝากมาวิ่งบน7ตัวเดียว ฝากมาชุด407 607 467นะฝากมา3ชุดนะ ฝากมา3ชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากนะ ไปต่อกันเจ้านี้ 3 ตัวโต๊ดกุ้งนะฝากมา 2 ตัวโต๊ดนะ ล่างนะ 0 0 0 1 0 2 0 3 0 4 0 5 0 6 0 7 0 8 0 9 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1 8 1 9 2 2 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 2 9 3 3 3 4 3 5ท่านก็ไล่ไป เก็บหน้าจอได้
ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย